สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์เมืองไทย 360 องศามานำเสนอครับ เทวดาทักษิณเริ่มร้อน เสี่ยงหายนะ เห็นว่าวันที่ 22 ธันวาคมนี้จะครบ 120 วัน ที่นายทักษิณชินวัตรมาอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ โดยอ้างว่าป่วยต้องมารักษาอาการที่นั่น แต่จนถึงบัดนี้ก็ไม่มีการเปิดเผยอาการให้รู้ว่าเขาป่วยด้วยโรคอะไรกันแน่ และด้วยเวลานาน 4 เดือนแล้วยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาล ถือว่ามีอาการน่าเป็นห่วง เพราะมีน้อยคนนักที่จะอยู่รักษาตัวได้นานขนาดนั้น อย่างไรก็ดี แม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยอาการให้ทราบ หรือจะเป็นแบบปกปิดก็ตาม แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็รับรู้กันทั่วไปอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร เพราะภาพลักษณ์ของนายทักษิณชินวัตรที่มีสถานะเป็นนักโทษเด็ดขาดชาย ที่เคยถูกจำคุกในคดีทุจริตเป็นเวลา 8 ปี แต่ได้รับการอภัยโทษลดเหลือจำคุกแค่ 1 ปี แต่ที่ผ่านมานับตั้งแต่เขาเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็ยังถือว่ายังไม่เคยถูกคุมขังสักวันเดียว เพราะมีการนำออกมาที่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่วันนั้นโดยอ้างว่าป่วยและนอนพักอยู่ที่นั่นนับตั้งแต่นั้นมา ขณะเดียวกันเมื่อเวลายิ่งเนิ่นนานไป สภาพของเทวดาเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นว่าคำพูดที่ว่าคนไม่เท่ากันมันมีอยู่จริง และยิ่งตอกย้ำให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นว่ายิ่งพูดเรื่องความไม่เท่าเทียม คนก็หันหน้าไปทางโรงพยาบาลตำรวจทันที เพื่อให้เห็นภาพของนายทักษิณชินวัตรเป็นตัวอย่างตำตา เชื่อหรือไม่ว่ากรณีของนายทักษิณยิ่งนานไป กลับยิ่งทำให้เกิดแรงกดดันให้กับทุกฝ่าย ทั้งรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กรมราชทัณฑ์ รวมไปถึงพรรคเพื่อไทยและอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรค รวมไปถึงแม้แต่ตัวของนายทักษิณเอง เพราะการที่นอนรักษาอาการในโรงพยาบาลนานเกิน 100 วัน มันกลายเป็นเรื่องน่าเกลียดมากในสายตาประชาชน ไม่เชื่อก็ลองสอบถามคนทั่วไปพิสูจน์กันดูก็ได้ว่า เชื่อหรือไม่ว่านายทักษิณป่วยจริงจนต้องรักษาอาการในโรงพยาบาลนานแบบนั้น หรือเป็นเพราะสาเหตุอื่น หรือเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกคุมขังในเรือนจำเป็นเรื่องของอภิสิทธิชนหรือไม่ อารมณ์ความรู้สึกดังกล่าว หากพิสูจน์กันออกมาให้เห็น ก็ให้ลองเข้าไปสำรวจในโลกโซเชียล จะเห็นว่ามีแต่เสียงก่นด่าเหยียดหยามเหน็บแนม จนแทบไม่มีบรรดาสาวกหรือผู้สนับสนุนออกมาปกป้อง อาจเป็นเพราะจำนนต่อความจริง ไม่มีเหตุผลมาอธิบายได้เลย มันก็กลายเป็นแรงกดดัน พุ่งกลับมาที่เจ้าตัว ครอบครัวพรรคเพื่อไทย และรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินในที่สุด กลายเป็นว่าขณะนี้ขยับไปไหนก็ลำบาก เพราะสังคมเข้าจับทางดักทางเอาไว้หมดแล้ว แม้แต่ล่าสุด กรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ที่จู่ๆมาลาพักร้อน 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 ธันวาคมนี้ ทั้งที่เคยประกาศว่าจะทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยตลอด 24 ชั่วโมง แต่เวลาผ่านมาแค่ 3 เดือนกว่าเท่านั้น ก็ลาพักร้อนเสียแล้ว ทั้งที่จะว่าไปแล้ว สามารถลาพักได้อยู่แล้ว แต่ในกรณีนี้มันมีพิรุธหลายอย่าง เป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันระหว่างก่อนครบ 120 วัน กับครบ 120 วัน ของการสถิตนอกเรือนจำของนายทักษิณชินวัตร และเชื่อมโยงกับระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์ที่เพิ่งประกาศออกมารองรับเมื่อไม่กี่วัน แบบโป๊ะเชะกันเลยทีเดียว มีหลายคนฟันธงมาก่อนหน้านี้แล้ว นายทักษิณชินวัตรจะถูกปล่อยตัวออกมาฉลองปีใหม่กับครอบครัวที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอย่างแน่นอน ซึ่งกำหนดวันก็ตรงกับช่วงวันที่ 19 ถึง 22 ธันวาคมนี้พอดี เรียกว่าทุกอย่างวางพล็อตเรื่องเอาไว้แล้ว โดยเฉพาะนายเศรษฐาทวีสินที่จู่ๆก็มารู้สึกเหนื่อยหรือมีธุระปะปังจำเป็นต้องอยู่กับครอบครัวอย่างกระทันหันพอดี หรือว่าเจตนาต้องการเลี่ยงการรับรู้การรับรายงานจากกรมราชทัณฑ์ในเรื่องการปล่อยตัวนายทักษิณกลับบ้านหรือเปล่า แน่นอนว่าหากมีการปล่อยตัวนายทักษิณชินวัตรกลับบ้านในช่วงเวลาดังกล่าว รับรองว่าต้องเกิดปฏิกิริยาความไม่พอใจของสังคมพุ่งสูงแน่ อาจก่อให้เกิดแรงกระเพื่อมเหนือความคาดหมายก็ได้ เวลานี้หากสำรวจปฏิกิริยาจากสังคมภายนอก เริ่มมีการเคลื่อนไหวต่อต้าน รวมทั้งมีอารมณ์ความรู้สึกในทางลบต่อนายทักษิณชินวัตร รวมไปถึงส่งผลกระทบต่อรัฐบาลมากขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งใกล้ครบกำหนด 120 วันมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งถูกจับจ้องว่าเขาจะถูกปล่อยตัวออกมาหรือไม่ ซึ่งความรู้สึกที่สื่อสารออกมาล้วนเป็นลักษณะอภิสิทธิชนที่เอาเปรียบคนอื่น ที่สำคัญยังส่งผลกระทบต่อความนิยมของพรรคเพื่อไทยตามมาด้วย แรงกดดันที่เริ่มส่งผลให้เห็นชัดเจนมากขึ้น อย่างน้อยก็สะท้อนผ่านทางท่าทีของพรรคก้าวไกล ที่ล่าสุด นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคและผู้นำฝ่ายค้าน ก็เริ่มออกมาแสดงท่าทีในเรื่องนี้เป็นครั้งแรก เรียกร้องให้รัฐบาลชี้แจงให้เคลียร์อย่านิ่งเงียบและเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่ นายชัยธวัฒน์เห็นว่า ต้องยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวเป็นประเด็นที่สังคมจับตาว่าเรามีปัญหาเรื่องกระบวนการยุติธรรมแบบสองมาตรฐานมาโดยตลอด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองด้วย เราจึงคาดหวังว่าเป็นสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นอีก แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้มีการตั้งคำถามเยอะ โดยเฉพาะกรณีนายทักษิณซึ่งยังไม่ต้องพูดถึงระเบียบราชทัณฑ์ในการควบคุมตัวนอกเรือนจำ ขณะนี้คุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจะครบ 120 วันแล้ว มันก็เกิดคำถามว่า ทำไมคุณทักษิณถึงได้รับการปฏิบัติที่ดูเหมือนมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าผู้ต้องขังคนอื่น เราเห็นด้วยว่าหากผู้ต้องขังมีปัญหาเรื่องสุขภาพจำเป็นต้องได้รับการรักษาพยาบาล โดยที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์มีศักยภาพไม่เพียงพอ เราเห็นด้วยว่าผู้ถูกคุมขังควรได้รับสิทธิ์ออกไปรักษาข้างนอกได้ แต่ที่ผ่านมามีผู้ต้องขังน้อยมากที่ได้รับสิทธินี้ ผู้ต้องขังหลายคนมีปัญหาสุขภาพรุนแรง แต่ก็ไม่ได้รับสิทธินี้ นายชัยธวัฒน์กล่าว หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวว่า คนที่ได้รับสิทธินี้ส่วนใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพลทางการเมือง มีฐานะ แต่คนธรรมดาไม่เคยได้รับสิทธินี้เลย จึงเกิดคำถามว่า ทำไมนายทักษิณได้รับสิทธินี้เพียงคนเดียว รักษามา 120 วันแล้ว ทำไมถึงได้รับสิทธินี้อยู่ เรื่องนี้รัฐบาลไม่ควรปล่อยไว้ ควรตอบสังคมให้ชัดเจน และเรื่องนี้ทำให้เกิดการตั้งคำถามกับระเบียบราชทัณฑ์ที่ออกมาใหม่ เพราะปรากฏการณ์นี้ทำให้คนจำนวนหนึ่งสงสัยว่า ระเบียบที่ออกมาใหม่จะเอื้อให้กับนายทักษิณแบบสองมาตรฐานอีกหรือไม่ นั่นคือท่าทีที่สะท้อนผ่านทางพรรคก้าวไกล ซึ่งถือว่ามีการพูดถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน อีกด้านหนึ่ง มันก็เหมือนกับมีคำถามกลับไปบ้างเหมือนกันว่า ผ่านมาตั้งเกือบ 120 วัน ทำไมถึงเพิ่งมาพูดถึงเรื่องสองมาตรฐานเอาในช่วงนี้ แต่ขณะเดียวกัน มันก็สะท้อนให้เห็นว่า เป็นเพราะกระแสสังคมกดดันกรณีนายทักษิณชินวัตรหนักหน่วงขึ้นทุกวัน จนทำให้อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ ดังนั้น หากพิจารณาจากสถานการณ์ล่าสุดทำให้มองเห็นบรรยากาศที่ต้องจับตาอยู่ไม่น้อยว่า กรณีของนายทักษิณชินวัตรจะทำให้เกิดพลังรวมศูนย์ความไม่พอใจประทุขึ้นมาอีกรอบหรือไม่ หลังจากก่อนหน้านี้ได้เริ่มเห็นการก่อตัวของระบอบทักษิณรอบใหม่กำลังเกิดขึ้นอีก จากการตั้งรัฐบาล การจัดสรรตำแหน่งในรัฐบาลล้วนเป็นคนในครอบครัวนี้ทั้งสิ้น และยิ่งมาเจอนักโทษเทวดาที่มองว่าย่ำยีกระบวนการยุติธรรมจนป่นปี้ มันก็น่าเป็นห่วงระเบิดจะเกิดขึ้นมาอีกก็ได้ อย่าดูเบาเป็นอันขาด Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออมสตูดิโอโทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ